สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแมวก็อยู่ที่ Toyota อยู่ใน แอท ยูไนเต็ด บางนานะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมนี่ Yaris ตัวใหม่ Yaris รุ่น Sport Premium ค่ะ เพิ่งมาใหม่เลย ราคาก็อยู่อยู่ที่หก หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันนะคะแล้วคันนี้จะเป็นคันสีขาวมุกนะคะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้านี่เขาตกแต่งมาใหม่ ไฟหน้าก็จะเป็น เอ่อ แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี นี่ไฟ daytime หรือส่องแสงสว่างกลางวันก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ไฟตัดหมอกนี่ก็เป็น แอล อี ดี นะคะ ส่วนกระจังหน้านี่ นี่กระจังหน้านี่เท่ดี ดูซิตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุก แล้วก็ตรงตัวโลโก้จะเป็นโครเมียม โลโก้ยาริสนี่นะคะ แล้วก็ตรงกระจังหน้านี่จะเป็นเอ่อเหมือนลังนี่ลังลังหมึกกล้วยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตามป้ามาดูตรงนี้เลย ชมชมด้านหน้าแล้วชมหลังคานี่ หลังคาจะเป็นสีดำเท่ตัดกันเท่มากนะคะ แล้วก็กระจกด้านซ้ายขวาจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวมุกนะคะ นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ ส่วนล้อขอบล้อจะขอบล้อเบอร์สิบห้านะคะยางล้อก็จะเป็นล้อแม็กสี two-tone ค่ะ นี่นะคะ อย่างเท่ ส่วนที่เปิดประตูนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะนะคะตามป้ามาเดี๋ยวดูหลังคาไล่มาตรงนี้เลยค่ะ นี่เอ่อจะเป็นครีบฉลามนะคะ สีดำเงาจ้ะแล้วก็มาดูไฟนี่มาตามป้ามาดูไฟท้ายอ๋อเดี๋ยวมีสปอยเลอร์ด้วย สปอยเลอร์นี่ก็สีดำนี่นะคะ ดูไฟไฟด้านท้ายนี่ก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ นี่แล้วมีฝาครอบสีแดงเท่ไฟเลี้ยวนี่จะอยู่นี่นะคะ หรือไฟอันนี้ส่วนนี้ด้านล่างจะเป็นไฟทับทิมเห็นไหมคะ จะเป็นแนวนอนนะคะ เป็นบางคันจะเป็นแนวแนวตั้งอันนี้แนวนอนเท่มาก ไฟเบรกดวงที่สามก็จะอยู่นี่ที่ปัดน้ำฝนก็หรูหราค่ะ โลโก้ Toyota Yaris นี่นะคะ ส่วนนี่โลโก้ Yaris อยู่ตรงนี้ ด้านด้านล่างของกันชน ด้านหลังของกันชนกันกันกระแทกกันชนนี่จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถค่ะนะคะ นี่แล้วมีกล้องอยู่ตรงนี้ อันนี้กล้องไฟส่องป้ายทะเบียนตรงนี้ เดี๋ยวป้ามาเปิดให้ดูด้านในเลยนะคะ โอเคนี่ ชนวนกันความร้อน อันนี้นี่ อันนี้เขาทำดีโอ้เนียน นี่เนี่ยที่จะเป็นที่ปกปกปิดดังที่ป้าเคยบอกทุกครั้งอะค่ะ เวลาเรามีสิ่งสำคัญบกปกป้องกันสายตาของการขโมยไงใช่ไหมแล้วเดี๋ยวป้าให้ดูนี่ โอ้เขาผลักขึ้นไปได้อย่างนี้ได้ นี่นะคะ นี่ โอ้มีไฟนี่ไฟ ไฟส่องแสงสว่างอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวป้าให้ดูนี่นี่ค่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นเออ เวลาเราไปเดินทางกลางทางเนี่ยล้อ คำสูบลมไอ้ไอ้ที่ฉุกเฉินนะนะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่เก็บอะไรต่ออะไรได้นี่เป็นช่องช่องนี่ไง ได้เยอะเลยโอเค นะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูไฟเปิดไฟให้ดูก่อนนะคะ ไฟให้ดูแล้วด้านหน้าเห็นไหมคะนี่ไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงนี้ ด้านหน้า แอล อี ดี นะคะตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี หรูเห็นไหมคะ Daytime ก็ตัดนี่ยาวมาอย่างนี้เลย สวยมากเขาออกแบบตกแต่งได้เก๋มากและนี่ตรงนี้ นี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหม แหมเหมือนเพชรเลยนะตรงนี้ เท่มากเลย แล้วเดี๋ยว นี่ดูไฟด้านหน้าแล้วตามป้ามาดูไฟด้านหลังต่อเลย นี่ นี่เห็นไหมคะ เป็นฝาครอบสีแดงนี่ไฟไฟเลี้ยวเบรกถอยอยู่นี่เห็นไหมคะ อืม ป้าให้ชมอันนี้ไฟทับทิมป้าบอกไปแล้วเนาะ บอกแล้วนี่ไฟส่องป้ายทะเบียนมีกล้องโอเคแล้วเดี๋ยวป้าจะพาไปชมด้านใน ผู้ด้านหลังผู้โดยสารเลยค่ะ เดี๋ยวป้าปิดไฟก่อนนะป้าจะพาไปดูด้านหลังผู้โดยสารค่ะเดี๋ยวนะคะโบป้ามันยับไปหน่อย อืมเห็นไหมเนี่ย สวยไหม ตามป้ามาดูด้านในเลยค่ะ นี่ป้าขึ้นนั่งก่อนเลยโอ้โห เห็นไหมคะนี่ตรงนี้จะเป็นพลาสติกสังเคราะห์ สีดำ นะคะแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นสีดำ black piano วับแวบ ตรงนี้ที่เปิดก็จะเป็นเอ่อสีเขาเรียกสี ลมควันลมดำนี่แหละนะคะ โอเคที่วางขวดแก้วขวดน้ำ มีหมดดูเบาะก่อนเลยค่ะ นี่เบาะเบาะนี่จะเป็นเบาะเหมือนเบาะเป็นตรงนี้จะเป็นแบบสปอร์ตนะเบาะหนังนะคะ เป็นสปอร์ตเป็นรูรูจุดๆอะเพื่อกันความชื้นเวลาเหงื่อออก ที่ปรับศีรษะพิงได้ค่ะนี่นะคะ ที่ปรับที่ที่พิงศีรษะปรับได้ <laughs> ป้าพูดสลับกันนี่นะคะ ปรับได้นะนี่เห็นไหมคะ ปรับได้โอเคแล้วก็ กันชนวนกันความร้อนสีดำเมี่ยมเลยเห็นไหมคะไฟก็จะอยู่นี่สว่างมาก โอ้ นั่งสบาย นี่แล้วพ็อกเก็ตกระเป๋าด้านหลังมีเอ๊ะเดี๋ยวก่อน เอาด้านคนขับไม่มีนะคะมีมีที่ติดกับคนขับมี ส่วน รัดเข็มขัดปรับได้ไหมเอ่ยปรับได้ค่ะ นะคะ นี่ปรับได้ โอเค แล้ว นี่ ส่วนตัวเบาะเนี่ยเอารายละเอียดตัวเบาะนี่ตรงนี้นะคะด้านข้างเนี่ยตรงนี้เป็นดำเป็นหนังเนียนนะคะตรงนี้จะเป็นสปอร์ตและจะมีด้ายสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหรือสี สีน้ำเงินเข้มนี่แหละนะคะเดินเป็นด้ายคู่ตะเข็บเพื่อความเก๋ นะคะตรงนี้กลางเป็นสปอร์ต โอ้แล้วก็มีเอาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าขยับมาตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จเห็นไหมคะ นี่ไง ชาร์จโทรศัพท์ สองจุดเลยไม่ต้องแย่งกัน นี่แล้วก็ให้ดูตรงนี้เลยค่ะที่พิงแขนของคนขับ เป็นหนังหนังสีดำดำเนียนแล้วเขาก็เดินด้วยด้ายตะเข็บสีน้ำเงินโทนฟ้าฟ้านี่แหละเห็นไหมคะเพื่อความเก๋ไงเท่มากป้าจะพาไปดูดิว่าเบาะเขาเนี่ย เออไฟฟ้าหรือเปล่า โอเคนะคะ มา นี่ขึ้นมาโอเค ก็เช่นเดียวกันนะคะ พลาสติกสังเคราะห์ แล้วก็นี่ตรงนี้นะคะนี่เป็นหนังนิ่ม ตรงนี้จะเป็นหนังนิ่มสีดำแล้วก็เดินด้วยด้าย สีน้ำเงินโทนโทนสีน้ำเงินนี่แหละ เก๋ ที่วางขวดน้ำหรือขวดแก้วตรงนี้ก็จะเป็นดำดำเงาดำแบล็คเปียโนนะคะส่วนเบาะก็โอเคนี่เท่มากเห็นไหม นี่นะครับเบาะเป็นอย่างนี้เลย เป็นเบาะหนัง เดินด้วยด้ายโทนสีน้ำเงินสีโทนน้ำเงินฟ้านี่แหละส่วนที่ปรับก็ ไม่ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ จะเป็นนี่ยกขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบราวให้จับนี่เห็นไหมคะ โอเค ส่วนคอนโซลหน้านี่ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเอ่อลมควันสี ตรงนี้จะเป็นเอ่อพลาสติกสังเคราะห์สีดำนะคะส่วนตรงเนี้ย จะเป็นเอ่อเขาเรียกลมควันเนาะลมควันไม่ไม่ลมดำสิ ลมดำไม่ใช่ลมควันส่วนที่ที่ปรับ ไอ้ปรับแอร์นี่ตรงนี้จะเป็น เมทัลลิกเอ้โครเมียมนะคะโครเมียม แล้วนี่เปิดออกมานี่โอ้โห ช่องเก็บเอกสารหรือกระเป๋ากว้างขวางมากนะคะ อ๋อแล้วก็ตรงนี้กระจกโอ้กระจกมีนะคะเลื่อนมานี่โอเค ส่องความงามได้เลย ไฟตรงนี้ โอเคนี่นะคะ โอ้แล้วอ๋อส่วนนี้ เอ่อ รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ต คือปรับแสงนี่ก็จะ automatic นะคะ auto ธรรมดาเมื่อถ้าไม่ใช่รุ่นไม่ใช่รุ่นสปอร์ตก็จะมีปุ่มตรงนี้กดลงมานะคะแต่อันนี้เป็น auto ค่ะนะ อันนี้ก็จะจะเป็นกล้องหน้า กล้องนะคะ กล้องหน้ารถเนี่ยเวลาเออจะมีอาจจะมีงูหรืองูเลื้อยมาหรือหมูเห็ดเป็ดไก่วิ่งผ่านก็จะจับภาพได้หมดนะคะแต่ส่วนมากหมูเห็ดเป็ดไก่คงไม่มาวิ่งหรอกอาจจะเป็นงูนี่แหละไม่ก็เต่าค่อยๆคานกระดึบกระดึบแต่ส่วนมากป้าว่าจะเป็นงูนะคะเพราะประสบการณ์ป้ามี แล้วเดี๋ยวจะป้าจะพาไปดู ด้านคนขับเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวนะโอ้โหนี่ มีที่โหนสีดำเมี่ยมโอเคเดี๋ยวไปดูตามป้ามาไปดูด้านคนขับเลยค่ะมีกล้องด้านหลังด้วยนะคะกล้องบันทึกด้านหลังเผื่อใครเขาคิดจะมาจูบท้ายรถก็บันทึกไว้เลยนี่นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่นี่แม้ เหมือนเพชรเลยอ่ะตัวนอกแต่ป้าชอบครีบฉลามนะจังเลย มันอะหน้าไปทำ ครีบฉลามน้ำแดงเนาะหรูนะโครเมียมนี่เนาะ ขายได้ราคาไหมเนาะป้าก็ขึ้นมานั่งตรงที่คนขับแล้วนะเดี๋ยวป้าใส่แว่นแป๊บหนึ่ง อันนี้ ลมดำไม่ใช่ลมควันนะคะลมควันต้องเป็นไส้กรอกลมควันอันนี้กุญแจปิดเปิดล็อก นะคะอันนี้ก็เปิดกระจกออโต้ด้านคนขับอันนี้ล็อก อันนี้ก็ปุ่มนี่ปรับอันนี้นะคะปรับเอ่อกระจก ปรับกระจกด้านซ้ายขวาอันนี้พับกระจกนะคะปุ่มนี้ ลำโพงเต็มดวงเลยค่ะพระจันทร์ เบาะก็เอา เบาะก็ปกตินะคะ เป็นไม่ไม่ไม่ใช่ไฟฟ้าป้าเลื่อนถอยออกมาก่อน และนี่ปุ่ม start engine นี่ engine start stop อยู่นี่นะคะเอ่อควบคุมรถวิ่งออกนอกเลนนะคะเขาจะเตือนเราอันนี้ก็ ลุกควบคุมการทรงตัว อันนี้ก็เวลาปุ่มเขาจะเตือนเวลาถ้าจะมีรถเขาจะมาชนเราอะไรประมาณเอ้ย ถ้าถ้าเราจะไปชนเขาเนี่ยเขาจะส่งแบบเรดาร์เตือนเราแหละนะคะอันนี้ก็ปุ่มประหยัดน้ำมันค่ะ นี่ก็เติมน้ำมันใช่ไหม อันนี้เติมน้ำมันอยู่นี่ โอ้ยมีใส่นี่เปิดตรงนี้มีเหรียญใส่เหรียญด้วย เติมน้ำมันเติมน้ำมันอยู่นี่ค่ะขอโทษเติมน้ำมันอยู่นี่อันนี้ฝากระโปรง นะคะ แล้วเดี๋ยวดู พวงมาลัยสิโอ้โหไฟหน้านี่ปิดเปิดอะไรก็แล้วปรับออโต้นะคะที่ปัดน้ำฝนซ้ายมือนี่ก็ออโต้หมดอ๋ออันนี้จะปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับหน้าจอหน้าปัดรถนะคะแล้วก็ซ้ายมือนี่ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นี่นะคะควบคุมเสียงพวกนี้ อันนี้พวงมาลัยนี่เป็นหนังนะคะหนัง หนังแล้วก็นี่เดินได้ด้วยได้สีโทนน้ำเงินเข้มน้ำเงินโทนโซนฟ้านี่แหละเข้ม ด้านในนี่ป้าก๊อกก๊อกก๊อกนี่เหมือนหนังทำเหมือนหนังแต่เป็นพลาสติกสังเคราะห์อย่างสังเคราะห์อย่างดีนะคะโลโก้ก็ โครเมียมนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นลมควันลมดำนี่แหละอยู่ตรงนี้ ส่วนปรับเดี๋ยวปรับพวงมาลัยเดี๋ยวนะนี่โอเค หนึ่งสอง พวงมาลัยปรับขึ้นและลงนะคะ ได้สองทิศค่ะ เดี๋ยวป้าล็อกให้เขาก่อน มาดูหน้าหน้าจอหน้าหน้าคอนโซลหน้ากันเลยนี่เขาทำหรูมากนะคะ นี่ตรงด้านด้านด้านในตรงนี้เป็นดำเงามีโครเมียมส่วนด้านข้างขอบเนี่ย เป็นสีโทน โทน เทายังไงไม่รู้อะเท่อะนะแล้วก็นี่ระบบ ระบบนี่ก็เป็นออโต้หมดนะคะนี่ นี่ไงออโต้ไฟแอร์เออเป็นออโต้หมดเลยแล้วก็เสียบโทรศัพท์นี่เห็นไหมมีครบหมดเห็นไหมคะ นี่อยู่นี่ที่ป้าชี้เนี่ย กดตรงนี้ดึงออกมานี่นะคะเสียบโทรศัพท์อยู่ตรงนี้มี ไล่ไล่ลงมา หรูหรูมากดำเงานะคะนี่เกียร์ มีเกียร์อยู่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบกุญแจ กุญแจเสียบไปนะคะ เอาเบรกมือลงเลื่อนมาที่ตัว เอ็น นะคะเวลารถเราไปช้อปปิ้งจะได้รถคันข้างหลังเขาจะออกจะได้เข็นออกได้ ไล่ลงมาตรงนี้นี่ ตรงเกียร์เบรกมือค่ะไม่ใช่เกียร์ขอโทษเบรกมือ ตรงเบรกมือนี่ก็หรู เป็นโครเมียมแล้วนี่ตรงนี้นะคะข้างๆนี่มีนี่ที่เสียบไฟด้วยเห็นไหม เนี่ยป้าชี้ให้ดูนะคะ ตรงนี้ที่พักมือ พักมือของคนขับ นะคะจะเป็น เป็นหนังค่ะ หนัง หนังสีดำเดินด้วยได้โทนสีน้ำเงิน สีน้ำเงินฟ้านี่แหละนะคะเปิดมาสิ นี่ที่เก็บ เก็บกระเป๋าก็ได้เก็บอะไรก็ได้เนาะ อืม แล้วแต่เก็บได้หลายๆอย่างปรับแสงย้อนแสงอะไรก็เป็นออโต้หมดนี่กระจกก็มีนะคะ มีพร้อมหมด เออ ป้าว่ามันกระทัดรัดดีอ่ะเหมาะสำหรับผู้หญิง ตัวเล็กๆผอมบางนะ ได้เลยอย่างรุ่นป้านี่อย่างสบายเลยแหละแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอป้าเก็บตังค์ก่อนนะ ตอนนี้ป้ายังยุ่งๆเออป้าก็ลืมเล่าไป ที่ป้า หายไปเนี่ยเพราะว่า มาพอดีป้าไปส่งลุง ลุงสามีของป้าเนี่ยเขาเสียแล้วแหละ ป้าก็เลยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น ก็ยังก็ยังก็ยังไม่จบก็ยังยังมีนิดๆหน่อยๆหลงเหลืออยู่แต่ป้าก็คิดถึงทุกๆคนนะคะก็พอดีมันมีรุ่นใหม่มามันเป็นสปอร์ตรุ่นนี้สปอร์ตมาใหม่ป้าต้องก็ต้องรีบมาก่อนส่วนลุงอ่ะเขาไปสบายแล้วเขาอยู่เขาก็ทุกข์ทรมานนะคะ เนี่ยที่ป้าหายไปเนี่ยที่ป้าจะบอกเนี่ยค่ะก็คือ เอ่อสามีของป้าคือลุงเนี่ย แกเสียชีวิตแล้วนะคะ ตอนนี้ป้าก็ จะลุยละ จะพาป้าจะลุยอย่างเดียวแล้วตอนนี้ป้าจะไม่ว่างแล้วเพราะกลัวจิตไม่ว่างกลัวจิตตกคิดถึงลุงเขาทุกวันเหมือนกันแหละโอเคนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวป้าจะพาไปดูใหม่นะคะตามป้าไป นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย